เทนอาร์ตมิวสิก สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับท่านก็อยู่เคสแอปสิเช่นเคยนะครับกับเกม Blackfire กับ map Machinery แบบนี้เราจะได้ เล่นได้ ควบคุมหุ่นยนต์อีกครั้งนะครับ คุณจะได้รับความสนุก อันนี้ผมเข้ามาทีหลังนะครับ เข้ามาตอนที่เขากำลังเล่นอยู่ ความจริงแล้วผมก็อยากเล่นตั้งแต่ตั้งแต่ต้นให้พวกคุณดูนะ แต่ว่าผมขี้เกียจรอ คุณก็รู้นี่ว่าผมสร้างห้องแล้วมีคนเข้ามาไหม น้อยใช้เวลานาน มีทางเดียวก็คือเข้าเล่นของเขาอ่ะ เคปะ อยากให้พวกคุณดูหนังมากเลย ผมก็อยากดูมากอ่ะ ไม่เคยเล่นหนังนี้มาก่อน ต้องกำจัดไอตัวที่ปล่อยวิสัยมา ไม่งั้นมันรบกวนเพื่อน
Cover me, reloading.
แต่ปืนนี้แหละ เห็นไหมลดเลือดได้เยอะเลย ปืนนี้ผมได้หลังจากทำ quest เสร็จอะ ผมว่ามันใช้ได้นะปืนเนี้ย ผมต้องรีบเล่นนะ เพราะปืนนี้มันมีวันหมดอายุเหมือนกัน มีการต่ออายุนะ ก็คือ ซื้อเท่าที่นั่นอะ ซื้อราคาเดิมอะครับ ซื้อราคาต่อ เหมือนกับเช่าอะ แล้วเช่ามายี่สิบบาท หมดอายุเวลาเช่าแล้วก็คืนเจ้าของ แล้วก็เช่าต่ออีกยี่สิบเออ โอเค เห็นเพื่อนไปได้แล้วต้องไปได้สิ เฮ้ยรีบวิ่งสิ เฮ้ย แล้วอ้อดูช็อต อ้าโห ถึงเกือบถึงฝั่งแล้วอะ ทำไมเราเป็นคนเดียวที่เอาชนะไม่ได้ คนอื่นเอาชนะได้ เราต้องเอาชนะได้สิ ดีนะลูกผู้ชาย ตรงไหน ไปต่อเถอะครับ ถึงเวลา ขับคุณแล้ว เราต้องทำลายไอ้ กลุ่มสีแดงเนี่ย ถึงเวลาเกิดแล้ว แต่ละด่านหุ่นไม่เหมือนกันนะที่ให้เราเล่นอ่ะ มีหลายแบบมีหลายรูปแบบ ที่ผมรู้คือหุ่นของผมมันมีสามแบบเนี่ยตัวนี้ตัวที่สามที่ผมเล่นอยู่อะ จากเนื้อเรื่องของแมปนี้คือเราต้องขโมยหุ่นจากเขามาใช้อ่ะ มาอยู่ในคลังเราอ่ะ ถอยได้เปล่าวะต้องลองไปดู อ้าวเข้าไปไม่ได้เหรอ ช่างเถอะ ไม่สนใจเราเลยนี่ แทนที่ยิงคนใกล้ๆยังไงก็เป็น เอ ไอ เนาะ คงไม่ฉลาดเท่าคนหรอกแต่มันน่ารำคาญชิบหายสิ ตายเถอะครับได้ไปตามไป เจ็บไปหนึ่ง โอ้ยโอ้ยพัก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  อ้าวไม่มีให้ซ่อมเหรอเดี๋ยวก็ดีนะ เดี๋ยวก็มีทางไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย ไอ้หลอดสีส้มๆนี่คือ ค่าของเกาะโอ้ยเอากระสุนหมด ต้องหาวิธีเติมแล้วมีกรอบตรงนี้ โอ้ชุดนี้ไม่มีเร่งสปีดเนี่ยจริงเลย แต่ผมไม่มีปัญหา โอเคไปด่านต่อไปได้ ไปกันเถอะพวกเรา ต้องเก็บกล่องอาวุธก่อน ถ้าไม่มีเราตายแน่ๆเลย ขอโทษนะเพื่อน ใช้ไปหมดเกลี้ยงเลย ทางออกนี่ ให้เราไปควบคุมไอ้ปืนเนี้ย กวาดล้างกองหนุนฝ่ายศัตรู ผมประจำการตรงนี้แล้วกันนะ ติดตรงนี้มันหมุนไม่ได้ หนีไปนี่แหละ เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งด่าน ออกเถอะครับ โดนมุมแล้ว ออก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  หนีเหอะเห็นเถอะครับ โอ้ย หาพ่อมา เดี๋ยวผมล่อฝั่งเดี๋ยวผมล่อทางนี้เองครับ พวกคุณจัดการที่เหลือเอง นี่จัดการที่เหลือแล้วกัน ผมจะจัดการบริเวณข้างล่างนี้ ออกไปออกไปออกไป โอ้ ชักกระสุนช้าเดี๋ยวจัดการเจ้านี่อย่างเดียวอ่ะ เป็นปืนไฟ ไม่ใช่ปืนไฟนี่หว่า เป็นปืนปล่อยระเบิด ที่พอ โอ้น้อยว่ากระสุน เราเหลือกันแค่สามคน ต้องปกป้องกันแล้วกันนะ ถึงจะมีชีวิตรอด ไปกันเถอะ ไปสู่ด่านต่อไปกัน ขอโทษนะผมไม่ได้เอาปืน sniper มาวันนี้ผมคงยิงนี่แล้ว ช่างเหอะปืนนี้ก็มีอานุภาพสูงเหมือนกัน ปืนนี้มีอานุภาพทำลายแรงมาก ทำลายพวกซอมบี้ได้ประมาณ ยี่สิบกว่าคนอ่ะ แล้วก็ทำลายหุ่นยนต์ได้เยอะเลยลดเลือดได้เยอะ ไอ้ปืนนี้เป็นที่นิยมเลยมีคนชอบใช้มากมากเลย โอ้ยเออเจ็บเจ็บเจ็บ เอาไปกินซะ บึ้ม คว้างไกลไปไหนเนี่ย ถอยมาเพื่อนถอยมา ทางออกทางนี้เร็วเพื่อน อ้าวเฮ้ย มาเพื่อนมีเพื่อนมาหนึ่งคนละ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้จบเร็วๆ อ้าวปืนหมดอ่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหา ทุกอย่างมีทางแก้อยู่แล้ว เปลี่ยนเป็นปืนลูกซอง เร็ว มาแล้ว ศัตรูตัวสุดท้าย กำจัดไอฮอเนี่ย เฮลิคอปเตอร์ ต้องใช้ปืนนี้นี่ดูนะครับ อานุภาพรุนแรงสูงมากขนาดทำลายรถถังได้ นะเลือดรถอ่ะนี่ก็มีอ่ะ ลบลบลบ ร้อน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  อืมพื้นที่ที่เป็นไฟ ลบ ครบครบ ใบพัดไม่พอ เออเริ่มหลุดว่ะ อ๋อเป็นลูกซองมันยิงไม่ถึง เฮ้ย เฮ้ย ถอนหายใจ เฮ้ยเดี๋ยวของดีแล้ว อ่าคราวนี้แก ซวย ซวยแน่ๆเลย ทำไมนายถึงแกทำไมถึงแกถึงซวยขนาดนี้นะ แกรู้แต่ตอนนี้เดียวแล้วเพื่อนเอ้ย แกไม่ใช่คู่ต่อสู้แกไม่ใช่คู่ต่อสู้กับฉันอีกต่อไปแล้ว ถ้าโทษก็โทษผู้สร้างของแกแล้วกันนะ เราเล่นครับเราเล่น ผมพูดดีผมก็อดเล่นสิ เมื่อกี้ผมพูดเล่นนะครับขอบคุณมาก เรื่องเป็นอย่างนี้ทุกเกมเลยนะ พอแกจนมุมตอก แกก็เรียกพวกคนมาช่วยอ่ะ เดียว อ่ะตรง หมด เดิมแล้ว สงสัยว่าต้องออกจากหุ่นตัวนี้ซะแล้ว เออแกยังโดนแกยังดวงดีนะที่หุ่นมันกระสุนหมดแต่ถ้าก็มีเพื่อนพ้องอยู่นะที่เป็นหุ่นยนต์ ฝากด้วยนะเพื่อน ดาเต็มจริง โอ้ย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  เดิมนี้เนี่ยว้าว จบกันสักที The end โอ้ยเดือนอันดับสาม ดี ก็เราเข้ามาทีหลังนี่ถ้าเข้ามาแต่แรกเราก็ได้ A อะ ดูเพจหน่อยดิ โอ้เหลือหนึ่งอ่ะเสียดายอ่ะ ช่างมันเถอะผมไม่ซีเรียสผมเล่นได้เรื่อยๆนะอย่าเครียดมากวันนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีเมื่อคุณดูจบแล้ว ถ้าคุณชอบกดไลค์ได้ที่นี่ และอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ เมื่อคุณกด subscribe เรียบร้อยแล้วคุณติดตามผมเรียบร้อยแล้วคุณจะรับรู้ข่าวสารทั้งหมดเกี่ยวกับผม ได้ที่นี่ Ken I Music ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ขอให้พวกคุณสนุกกับการดูนะครับสวัสดีครับ